ต่อไปนี้คือบทพูดสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณเกี่ยวกับข่าวและรายละเอียดล่าสุดของ สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Hero เป็นจำนวนประมาณ สี่ร้อย คำเรียงเป็นย่อหน้าโดยไม่มีหัวข้อย่อย หรือการบอกว่า ผู้บรรยาย โฮสต์ หรือคำแนะนำใด ๆ เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า มีภาพหลุดและภาพสเก็ตของ Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เผยให้เห็นว่ามันไม่ได้สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด แต่เป็นการปรับโฉมใหม่ที่ปังมาก เส้นสายด้านหน้าดูเฉียบคมขึ้นมีไฟ LED ดี อาร์ แอล และไฟตัดหมอกในแนวตั้งที่ขอบฝากระโปรง พร้อมกับไฟหน้าอยู่ล่างลงพร้อมกระจังหน้าที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมใหม่ ให้ลุคที่ทันสมัยและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ภาพโปรโตไทป์ยังเผยให้เห็นซุ้มล้อและแผงบังลมล้อที่ดุดัน และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ในโทนสีเทาและดำ เติมความโฉบเฉี่ยวให้กับรถกระบะคันนี้ ในส่วนของด้านท้ายบั้นท้ายดูเรียบร้อยขึ้นไฟท้ายเลดติดตั้งที่ขอบด้านข้างของกระบะ สะท้อนภาพของโฉมเดิมแต่ทันสมัยกว่าเดิม โดยบางต้นแบบยังเพิ่มขั้นบันไดติดบันไดเล็กๆ เพื่อความสะดวกในการขึ้นลงที่กระบะหลัง ภายในห้องโดยสารมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด ดูทันสมัยขึ้นอย่างเด่นชัดมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ อาจเป็นขนาดราว สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงผลแบบลอยตัวตรงกลางแผงหน้าปัด เหมือนกับระบบในรถยนต์โตโยต้ายุคใหม่ ช่องแอร์และระบบควบคุมอาจใช้ปุ่มสัมผัสหรือปุ่มจริงก็ยังไม่ชัดเจน มีชุดเปลี่ยนเกียร์ทรงหนาและอาจมีปุ่มเลือกโหมดขับขี่ติดตั้งที่ตรงกลางคอนโซล นอกจากนี้ยังมีที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของใหม่และที่วางแขนพร้อมพื้นที่เก็บของแน่นอนว่าให้ความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ในแง่ของโครงสร้าง Hilux รุ่นนี้ยังคงใช้แพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี แบบ Body on Frame เช่นเดิม ซึ่งเป็นแบบเดียวกับรถอย่าง Fortuner และ Innova แม้หลายคนคาดว่าจะเปลี่ยนไปใช้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เอฟ แต่ดูเหมือนว่า Toyota เลือกปรับโฉมแทนอย่างประหยัดต้นทุน อย่างไรก็ตามมีการเสริมความแข็งแกร่งของโครงแชสซีและปรับปรุงช่วงล่างให้มั่นคงขึ้น รวมถึงการใช้เบรกหลังแบบดิสในรุ่นท็อป เพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกแบบชัดเจน สมรรถนะเครื่องยนต์ยังคงเน้นเครื่องดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบพร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ซึ่งในรุ่นปัจจุบันมีกำลังราว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร มีแนวโน้มว่าเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบอาจถูกนำมาใช้ในอนาคต แต่ไม่แน่นอนว่าจะมีทันทีตั้งแต่รุ่นเปิดตัว เรื่องช่วงเวลาการเปิดตัวมีการคาดการณ์ว่าจะมีการเผยโฉมในปลายปี สองพันยี่สิบห้า และจะพร้อมขายจริงในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งสอดคล้องกับช่วงที่ภาพหลุดและข่าวรอบคันเริ่มแพร่หลาย สรุปแล้ว Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบหก จะมาในรูปแบบปรับโฉม Facelift ที่เสริมบุคลิกให้โฉบเฉี่ยวแข็งแกร่งขึ้นพร้อมเครื่องยนต์เดิมแต่เพิ่มระบบ Mild Hybrid และงานออกแบบภายในที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน โดยยังใช้โครงสร้างเดิมเพื่อรักษาความทนทานและ